หวัดดีหวัดดี เบิ่งหรือยังล่ะ เบิ่งหรือยัง เบิ่งหรือยังนะครับสำหรับ MV บ่ฮู้อีหยังบ่ฮู้เป็นหยัง บ่ฮู้เป็นหยัง นำแสดงโดยตุ้ยเคท บนเกาะ สีชัง คือบ่
ฮักอ้ายบ่
เฮ็ดงานไวๆแบบนี้มักบ่
น้องตอบบ่ได้
ถ้าว่าเฮ็ดนี่ขอยเฮ็ดเลยเด้ คิดไวทำไวประจักษ์ชัยไหทองคำ อันนี้แค่เพลง cover นะ ถ้าเป็นศิลปินในไหทองคำเนี่ยคืนเดียว ทั้ง master ดังเลย ดังข้ามคืนคนนี้ ผู้ใดเบิ่งแล้วบอกได้ว่า ดู MV แล้ว ตุ้ยเคท พิมพ์ไปว่าบ่ฮู้เป็นหยังเด้ บ่ฮู้เป็นหยังดูหรือยังครับดูหรือยัง เบิ่งแล้วทุกคนบ่ คือบ่บานเย็น เจเล็กพนมเสียด สตรีมแชร์แล้วดูไป10 รอบ เบิ่งซอยกัน ปั่นวิวเข้าไปปั่นเข้าไปคือค่ะ
ขอยิ้มหวานๆได้ไหม
น้องขอส่งใจ ให้อ้ายได้ทุกเวลา
เอาสิ FC เฮาได้เบิ่งกันแน่แล้ว อยากรู้ว่าเบิ่งกันคนละจักรอบแล้วผู้ละ10ว่า10ผู้ละ1ว่า1ผู้ละ2ว่า2นะ ดูแล้วใช่ไหมจ๊ะ ดูแล้วช่วยกันแชร์นะ ช่วยกันปั่นวิวนะ ถ้าปั่นวิวเสร็จเดี๋ยวผมจะ พาเด็กน้อยกลุ่มนี้ นะ กลุ่มนี้ เดินหน้าต่อ ยังอะไรยังไงก็ เดี๋ยวดูกัน หลังวันที่5จะมีแนวทาง ยังไง ในการปลุกปั้นเด็กๆกลุ่มนี้4คน น้องมาเบิ่งแล้ว นภาพรดูแล้วชนิสาบอก20รอบดูแล้วจินรา ดูเป็นร้อยรอบแล้วลัคนา สุนันท์คืออาจารย์ คอยเฮ็ดเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยคอยมิกมือก้อนให้ร้องเพลงแล้วก็กลับบ้าน คอยไปมิกเมื่อวานมื้อนี้ได้เบิ่ง MV บ่มีไผบอกว่าสิเฮ็ดได้ไวปานนี้ ถ้าหมู่พวกบ่หลายบารมีบ่ถึง นะ เฮ็ดเล่นๆซื่อๆได้เนี่ย ถ้าเฮ็ดได้ลีจังก็เนี่ย ลงทุนเป็นแสน เด็กคนไหนพอไปได้ตรงไหน ไม่ได้อวยกัน น้องต่อมมีแวว นะฮะน้องเคทก็พอได้ ฝึกฝนนิดนึง น้องตุ้ยก็พอได้ ฝึกฝนอีกเติบหนึ่ง น้องดาวก็พอได้หน้าตาหุ่นเหินได้หมดเล่นในบอกเอวีได้หมดอ่ะอยู่ที่ว่าจะสร้างเป็นอะไร อยู่ที่ว่าวาสนาเขา อย่าให้เป็นอะไรสวัสดีโตโต้เดี๋ยวสักครู่นะโตโต้ ส่งถือมาเนาะโตโต้ ตีเงิน เดี๋ยวนะครับจะดูให้นะโตโต้นะ มันตกหล่นตรงไหนนะโตโต้นะ ชื่อโตโต้
ชื่อโตโต้
โตโต้ TOTO อ่ะ นะดึงเข้ากลุ่มด้วย หลายคนนะบางคนก็เพิ่งซื้อบางคนก็ซื้อมาโดนแล้วมันก็หลายคนเนาะดันเข้าไป
โอเคแล้ว
โตโต้นะ TOTO นะ ว่ากันไปดีละ จักน้อยเดินทางครับ4 ทุ่มเดินทางไปยโสธร บอกคัก เนี่ย บอกคักปันไหนเสียงฝึกไหมโอ้ยมันได้แค่นี้กับบุญหัวละไอลิสาถ้าเจ้าอยากดังก็นี่จะดีมือก็นี่จะก็ไปสอนเอารถแค่นี้คนก็ปวดหัวแล้ว เจ้าเสียงดีซ้ำนักร้องอัดแผ่นผมบอก ภาษาแดนเสือมาหัดร้องเพลงเสือ บางคนก็ดีอยู่แล้วแดนเสือเขาร้องเพลงเป็นอันนี้แดนเสือร้องว่าเป็นเนาะ บ่ได้เคยจับไม้ได้เทื่อเนาะ อัน หูอีดอกบ่ตีเป็นหูอีดอก บ่ฟังออกนั่น เอาซ้ำนี่กับบุญหัวแล้ว โตโน่โอเคครับปากินี คอยเป็นไปเพราะได้จับไม้เทื่อแรกสั้นนดดาด สั้นนดดาดได้ซ้ำนี่กับบุญ